There's something missing from my bed. I'm staring at the ceiling, can't remember what I said.
Jeg går på skolen.
Let me whisper in your ear.
Jeg går på skolen.
I'm sitting here alone, but I wish that you were here. I'm feeling like I messed up and I'm sorry. I look up and my vision's getting starry. Wrapped up in my head, think back all the time about the things I never said.
สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับต้าอีกแล้วนะ เราชื่อต้านะคะ ก็วันนี้ข้างหลังก็จะเป็นน้องหมามาปลุกนะคะ ก็วันนี้เราจะไปโรงเรียนนะคะ เราก็อยากให้ทุกคนมาดูโรงเรียนที่นี่มันเรียนยังไงเป็นยังไง แล้วก็บรรยากาศรอบๆเป็นยังไงนะคะ มีคนไทยไหมก็ในห้องก็มีอยู่สองสามคนนะคะ ก็จะเป็นยังไงก็ไปดูกันนะคะ Det går på to. Pina, Pina, heia. Det går på skolen. Pina, det går på skolen. Ikke? ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินไปขึ้นรถเมล์นะคะ อืม ยังมืดอยู่เลย หนาว ตอนนี้กำลังเดินไปที่ป้ายรถเมล์นะคะ หนาว อีกไกลเลยอะ ตอนนี้เราก็กำลังเดินไปโรงเรียนนะคะ รถเยอะมาก ตอนนี้เราก็ถึงที่โรงเรียนแล้วนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ในห้องเรียนเรียบร้อยแล้วนะคะ อืม หน้าอย่างสดอะ <laughs> ก็ห้องเรียนมันก็ประมาณเนี้ย อืม เดี๋ยวให้ดูแล้วกัน เขาก็จะคัดเป็นโต๊ะเว้นระยะห่างพวกโควิดนะคะ เขาก็จะให้อย่างนี้ ห้องเรียนก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้คือมาในห้องคนแรกใช่ไหมเนี่ย ไม่มีใครเลย อืม สงสัยมาเร็วไปหน่อย อืม ตอนเราวันนี้เราก็เรียนแปดโมงครึ่งนะคะ ตอนนี้เพิ่งยังไม่ถึงแปดโมงเลย ก็ต้องรอเพื่อนมานะคะ อืม เราหิวมาก <laughs> อืม อร่อย อืม อันนี้ก็จะเป็นการบ้านที่เราต้องส่งพรุ่งนี้นะคะ แต่เราทำเสร็จแล้วนะคะ อืม เดี๋ยวเราต้องทำไว้ก่อน เดี๋ยวเราลืมนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ อืม มันก็จะเรียนประมาณนี้แหละ อืม อืม ชื่อเหมือนพี่เราเลย <laughs> หัวก็
Nå kan dere alle sett på og så
ตอนนี้เราก็อยู่บนรถบัส ตอนนี้ก็กำลังกลับบ้านนะคะ หนาวมากเลย พี่นะ พี่นะ เฮ้ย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 ฮินซา อะไรก็ถึงบ้านแล้วนะ อืม แล้วก็รัดเต็มปากเลย เรียนวันนี้สนุกมาก อืมเพลียเลยค่ะ เปิดห้องเข้ามาก็จะหมานะคะ พี่นะ อะไรก็ทุ อะไรก็ทุ อืม ผ้าห่มชั้นซื้อแพงนะเฮ้ยเล่นซะหมดราคาเลย <laughs> นี่ <laughs> นี่ ไม่ไม่ทำว่าแกล้งหมาเล่นนะคะ <laughs> มาดูยังหาทางออกไม่ได้ โอ้โห มีบอล มีบอล มีบอลด้วย โอ้โห โอ้โห ไม่ให้ ค่ะ ตอนนี้เราก็ถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะ ก็จริงๆก็ถึงบ้านนานแล้วแหละ ตอนนี้ก็ ทุ่มแล้ว จะทุ่มแล้ว เราถึงบ้านตั้งแต่ อืม บ่ายสอง บ่ายสอง กว่าๆเนี่ยแหละ จำไม่ได้ละ ก็ วันนี้เพลียมาก เพลียมาก เรียนรู้สึกว่าเขาจะเริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆแล้วนะ วันนี้ก็รู้สึกว่าเขาสอนหนักอยู่ แล้ววันนี้เขาก็แจก iPad ให้นักเรียนทุกคนนะคะ อืม iPad เครื่องนี้ เขาให้เรายืมแค่หกเดือนนะคะ ก็ต้องรักษาให้ดีเพราะว่าถ้าเราทำหน้าจอของ iPad แตกก็เราเสีย แปดร้อย โค แต่ถ้าทำที่ชาร์จหายก็ ห้าร้อย โคนะคะ แล้วก็ต้องดูแลรักษาให้ดี ก็ เอาไว้ใช้เรียนทุกวันนะคะ ก็ดีค่ะ ก็ยังไงวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย